หาแนวอันเซ็ตยาแนวหาดีกว่าอยู่สิซื้อมื้ออื่นนี่ให้น้องมี่เซ็ต หา เพิ่นเอาหยังเซ็ตยาแนวนะไอ้รถเกิบบ่
เขาวัดเขาว่ามวน
แล้วแล้วบ่
ข้ามตัวแขนนี่มันก็
สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบ้อสุขุสุคนพบมาพ้อกันยามแรงๆมาอัปเดตให้เบิ่งก่อนจับบ้านกับซองบัดนี้ โอ้ตัว ว้าวมาบัดนี้ไกลเด้ วันนี้ได้ห้องหนึ่งวันนี้ได้สองห้องละ โอ้ตัว นะ มือบ่ธรรมดาน้องเอ้ย อืม เฮ็ดไปโอ้คักเด้อ จั๊วะเลยบัดนี้อืม งามงามงาม อ่า เหยียบได้แล้วบ่ทางนี้ บ่เห็นว่า ว่าเหยียบบ่ทันได้ เออกัน โอ้คักอะไรบะนี่ จังไดเนาะเอาบ่พัดลม
ประดับเข้ามาทางนี้
ฮะ
ใหญ่เขาใหญ่เขา
เออยามันดอกนั่นลงมันก็เต็มแหละ <laughs> เออเฮ็ดจังได ก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนะก็ธรรมดาแหละ บ่ได้ขันว่าซ้ำนั่นดอก พอดีงาม นี่โอ้โธ่ อืมๆสบายดี อ้าจ้ะ ปัดออกน้ำมันจังเกี้ยงจังไกว เปิดออกหน้าต่างนี่ เออบ่แรงจังคัดมันจะกินมัน เนาะ เปิดมันกัน หยังเป็นจังไดได้เบิ่งอยู่บ่งามอยู่บ่แหละ ฮะ
งามแฮง
งาม เบิ่งสิไข่เบิ่ง ไข่เบิ่งอ่ะมันกว้างๆนี่อ้าวได้ทางนี้เหยียบได้ปัดออกไปน้ำมันจังเกลี้ยงไปน้ำ อ่า โอ้คักอะไร อ่าเจ้ อืม บ่ได้มือได้ฝนตกใส่กับบ่พลาดอีก คอยปัดเด้อพอสร้างที่ควันคอยต้อมต้อมต้อมอืม อืม ทางนั้นยังอ่อนได้ทางนั้น โอ้โหละเห็ดละกองนอนเบิ่งคักคือหยังละเห็ด กงข่าวข้างนี้ น้ำเย็นเด้มีมาให้พ่อสร้างกินอยู่บ่ ซื้อน้ำก้อนเด้อมื้ออื่นมาใส่กระติกเด้อ
กระติกว่าได้มีหนึ่งก้อน
มีอยู่บ่ อืม อืม มันสิให้แล้วเด้ตามเบิ่งนี่ นะมาแล้วแล้วเบิดปูนนี่ก็ซักพักแล้วติ อืม เฮ็ดครึ่งนึงเนาะ เอาคิดว่า บ่แล้วบ่เหยียบเลยเฮ้ย ตัวเหยียบตัวติดฟ้านะได้ตัวแผ่นเดียวนะ เออ อยู่ว่างๆไปตักปูนให้พอสร้างน้ำ ได้ละเจอเพิ่นอยาก โอ้ตัว ฮ่าตัวจังมาสะนั่นแท้ผ้าห่มผ้าห้องเจ้าน่ะมันฝนตกมันแดดมื้อเช้าเขาออกมาตากแน่ ก็แต่มาอยู่นี่บ่เห็นเคยตากผ้าห่มจักเดือแม่นมันขึ้นเฮ็ดแล้วบ่
โยกบ่ได้เหี่ยวใช่เนาะ
<laughs> จักว่าเหี่ยวจะบอนอยู่จัก เออตากแล้วเฮ้ย มาอยู่นี่เท่าใดเดือนยังบ่เห็นตากผ้าห่มจักเทื่ออยู่ ได้ว่าขึ้นลาบ่แห้งแล้วผ้า ซักเฮากะตากก่อนก่อนสิซักก็เบิ่งฝนฟ้าอากาศก่อน อืมเก็บไว้มันเป็นระเบียบเรียบห้อย พัดหลอกพัดลมก็เมียนมันเป็นระเบียบแน่ เวลาเพิ่นใช้เพิ่นก็นั่นออกมา พวกสามแผ่นนี่ก็โจมเขาไว้ห้องพูนะก็ปัดอืมคันเฮาถ้าปัดบาทเดียวมันบ่เป็นตานั่งตาเซา เดี๋ยวดุดมือได้ อืมเอ้ยคักปานยัง อืมไว้หั่นล่ะ พัดลมพัดหยังเฮาก็เมี้ยนมันเป็นระเบียบ อืมจั่นล่ะเลี้ยงไว้แล้วก็ปัดมันสะอาดสะอ้าน อืม แห้งแดดคัก สิ้นแดดเดียวเด้เนาะ อืม มาคักมาแน่แท้ มาก่อน โอ้ งับคุณรู้ละทั้งน่ะมันเหลื่อม ถ่ายคลิปมันเหลื่อม อืม อืมท่าน มันได้ของเพิ่นตกหลุดเมื่อมีเงินซื้อแทนนะ โอ้จนคำยังแอดแอดอยู่เนาะเบาอัน โจ้ ยังแม่นแม่นอยู่แล้วก็จนค่ำ ยังลายดีบ่
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้
บ่ได้ง่ายเด้อสิบเปอร์เซ็นต์กบมันกบกูหนา
อันนี้บ้านเฮามีตีนเล็กรถเนาะกิ่งมาทั้งห่มเลย ฮัลโหล
ครับนั่นมันเป็นแดดเลย
อืมแดดจนค้นได้สิสุก ขนาดตากซีนซีนยังแห้ง อืม อืมสั่นแหละ มันจะเป็นตะนอนบัดสร้างเพิ่นพักเพิ่นก็นอน มันก็เป็นตะนอน อันโกยเด้อยู่ไสอันโกย เวลาเฮาปัดเฮือนเฮาต้อมต้อมไว้แล้วเฮาก็เอาอันโกยกันเฮาปัดไปทั่วแล้วบัดบอนมันบ่เปื้อนมันก็สิเปื้อนนำกัน หาแนวอันเซ็ตยาแนวหาดีกว่าอยู่ซื่อๆมื้ออื่นนี่ให้น้องมี่เซ็ต หา เพิ่นเอาหยังเซ็ตยาแนวนะไอ้รถเกิบบ่
ผมเกิดมาเลย
นั่นแหละเฮ็ดแล้วก็มื้ออื่นกอยให้เราหรือว่ากอยเดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ซื่อๆนี่ ให้เรานั่งเซ็ตไป นั่งอยู่ซื่อแนวจังจ้อยนะ <laughs> เฮ็ดยาแนวไป
ข้าพวกที่กะโลกเราอาจารย์
หืม
พอจะข้าพวกที่กะโล
เป็นได้ได ท่านติดยาท่านท้ายาแนว
เนี่ย
<laughs> คือบ่ได้นักบ่ได้นาตัวนะ ว่าติดแล้วล่ะใครแน่บ่มีผู้ท่าบ่ กอยอันนั้นไว้ให้น้องก็ได้แล้วบอกมื้ออื่นให้มัน ทาไป ดีกว่าน้องคนอยู่ซื่อๆก็บ่ได้นักดอกนั่งไปรถรู้ไป เฮ็ดเป็นบ่มี
เป็น
นั่นน่ะ ตัวใดซอยได้ก็ซอยไปมันบ่นักดอก
ถึงว่านั้นว่าบ่ยอดอัน
นะ
ไปเอาเกิบอันไปเอาเกิบอีแตะมาดูแต่เอาปุ๊บบ่ยอดเป็นยัง เกิบจะมีโมเมนต์บ่โอ้ย
เด้อ <laughs> ดมเบิ่งบ่
ถ้าก็เหยียบมามามีมา
<laughs> แม่นความเรา
บ่แล้วมึงว่ากับป้าเนาะเฮาก็มาเซ็ตเออแม่ระวังเด้อยังไงบ่ยอดเราเหยียบที่มาเอา
อืม อืม แพ้แพ้น้อยมีบ่ แพ้น้อยมีนี่เห็นบ่ประตูมันเป็นขี้ฝุ่นสิเฮามาเช็ดออกนี่เพราะว่าสร้างเพิ่นนั่นนั่นเด้ อืม บ่ใส่ก็เฮาปัดปัดออกก่อนก็ได้ แนวใดเฮือนสิงาม เช็ดไปโลด ซักซักน้ำมาบิดบิดแล้วก็เช็ดไปตามประตูบ่อนใดสีเพิ่นติด เลยแบบนี้แหละนี่มันเกิบแบบนี้เฮาเช็ดออกโลดซอย ตัวใดเฮาซอยได้ก็ซอยไปมันบ่ได้เมื่อย ให้ทายาแนวนี่ให้พอสร้างเพิ่นก้อยให้แล้วก็นั่งทาไป บ่หนักดอกเช็ดเช็ดเช็ดไปเอาก้นเช็ดไปนำ จังเกลี้ยง เดี๋ยวมื้ออื่นให้เพิ่นลงมือเช็ดยาแนวนี่ให้พอสร้างอันนั้นให้ ให้พอสร้างก้อยให้ มื้อใดเฮือนงามละเฮ็ดเอาถูเอาเพิ่นเฮ็ดให้แหละ มีไผมาถูให้ได้บาดนี้ แม่มาทำความสะอาดให้บ่ทำได้ แต่เฮือนข่อยยังบ่มีเวลาอยู่ เฮือนข่อยสามเดือนปัดเทื่อนึงได้เฮือนข่อย อืม เว้ยสั้นนะ เออถ้ายืนอยู่ทางในเหื่อย่อยเหื่อย่าง อ้าเจ้ามากระดักกระโดดแท้อันนี้ ถ้าดอกมันเริ่มมัน แดดอ่อนแล้ว
กินชีวิตเดี๋ยวน้องสิเอาเต็มๆนะบ่า
มีแต่แขวใส่เจ้าแล้วบัดนี้ เด้มาเด้ไอ้รถ <laughs> ว่าเดี๋ยวนี้มาเลย
อันนี้ผมบ่ได้เลย
เด้มาเลยผม มาแล้วว่าเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยอ่ะ
โอ้ยเอาม่วนไปดิ
เห็นได้ได้
ม่วน
ม่วนเอา
เขาวัดเขาว่ามวน
แล้วแล้วบ่
สบายใจกับวัดเนาะ
<laughs> ยงลายซ้ำ ถ้าเข้าไปโลว่ามันอยู่ดงเนาะยงลายเนี่ย
เรือดอนมันเนาะ นี่มาบุญบุญเนี่ย
หากอันบัดเพิ่นนั่งอันนั้นน่ะบ่ได้มียุงครบได้
ห้องกระปบเลยเนาะห้องผ่าเรื่องห้องอยู่
<laughs>
แดง
ก็จะฉันจะกินเย็นก็ไปแช่ใช่ตู้ไว้กันเด้อ
โอเคนี่ฮะ
โอ้ยเอา
อ่าเห็นเอานะ
แค่ไว้แน่
กินสติ๊กก้อนอันนี้มีสติ๊กนี่
เออ เอาไว้ซ่องฟิตมันจึงเย็นไว้ อ้า ตายตายตายมากระดักกระเด้าแท้อันนี้ <laughs> มาคักมาแน่แท้อันนี้ เอ้ยโห อืม เด้บัดนี้ ฮ่า นี่กระดาษนี่ได้จักโลเก็บมัดไว้ขายเด้อ
รถบอกก็ได้ว่ารถ
บอกแล้ว
แกเช้านะ
แม่นบอกอยู่ มึงดูเป็นเป็นตาอันกรรมกรได้อยู่บ่ คันเฮ็ดได้เพิ่นสิรับเพิ่นว่า เบิ่งดูคือว่าเคยเฮ็ดนำพ่อเฒ่าตะกี้
แย่อยู่ดี
แหน่เบิ่งดูฮะแหน่แบบได้เพิ่นเฮ็ด
กล้ามตัวแขนนี่
<laughs> การตะกี้ แค่เฮ็ดนำพ่อเฒ่าอะตะกี้ลองเฮ็ดเบิ่ง
กล้ามตัวแขนนี่มันก็เป็นแหละเนาะขวดแห้งๆเนี่ยอย่ามาเจ็บบ่ แบกขวดแบกขวดลงไปเถอะ
<laughs> เออ เกิบก็บ่ถือ อืม
มันม่วนแบบ
อ้าแต่อย่ามาห่อนมาเอาแท้ เรียบร้อยวะไอ้ <laughs> มื้ออื่นนี่แม่นไปตั้งมื้ออื่นนี่ <laughs> อ้า มาห่อนมาเอาว่านั่นคักแน่แท้อันนี้
น้อยๆนะครับเบิร์เกอร์เบิร์ดฟูดชอบนั่น
มันสี่คุ้มเนาะ คุดเลิกแท้บ่ซะ
บ่ได้คุดกันนี่
โอ้บ่ได้คุดแบบเพิ่นให้ตั้งนั่นคือนี่ชื่อ
เออตีนมัน
โอ้ มีแต่เคิงๆแบบนั่นนั่นหั่นติ
บ่แล้วมันนั่นก็ทุดลงหน่อยหนึงบ่ได้มันนอน
อืม อืม
มันโน่น
ไปตั้งใส่
เพิ่นอยากได้สูงแหละเพิ่น
อ่า
มันต่ำได้บ่ทางนี้
อ่า
ต่ำเฮ็ดได้สิเอาไม้จะมาตั้งมาเฮ็ดนี่
แม่ขาวดอก
โอ
พวกมันก็ดีเดี๋ยวได้ชูน่ะก็ดี
้ อยากได้สูงพัด เสาสั้นติ
บ่อยากเฮ็ดตีนมันน่ะขึ้นสูงๆ
โอ้บ่ย้านลมอุ้มไปบ่
เป็นเนาะว่า
อ่า
ถ้าซั่นก็มีแต่ซื้อกันเช่าแล้วบ่แหล้วเนาะ
เสาต่อนะติ
เสาต่อตัวรุ่นสั้นมาใส่
อืมๆเสาตีนเสาอะเนาะ
แม่นแบบนั้นเด้อ
ตีนเสาประมาณห้าสิบเซนน่ะติหรือสามสิบเซนเนาะ <laughs>
ตัวนั้นตัวเสานะก็ยังเขี่ยให้ออกสี่เมตร บ่น้ำเย็นนะ
ไม่เมื่อยเด้เย็นมาให้แน่บ่ อ่าเอ้ย อ่ะจังไดก็ สิขอตัวก่อนมานี่ กลับบ้านกลับซองกันเด้อพี่น้องเด้อนะ
แล้วให้ดู
อืม
โอ้ย
อ้าว จังไดก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาภาษาพี่จากน้องไปก่อน ขอบคุณขอบคุณเด้อสุขีสุขคนที่ติดตามรับชมคลิปหรือว่าฝากโฆษณา ขอบคุณขอบคุณหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อสุขุสุขคน ดีใจนำทั้งน้องเพิ่นเนาะติดกะโหลกก็สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อีกประมาณสองมื้อ คือสิสำเร็จเนาะ โอ้จ้ะ แดดคองแดดงามแดดตากซีนแดดตาก เสื้อตากผ้า อืม ประมาณนี้แหละนี่เด็อืม
เรียกว่าสามโมง
จักโมงใส่ตอนนี้ สี่เลยอ้าวไปใส่กลับบ้านได้บัดนี้เด้อ อ่ะอีหละสบายดีไปลงกันกลับบ้านกลับซองกันบัดนี้ สบายดี อ่ะเหนื่อยเนาะกลับบ้านก่อนเฮาก็ได้ ในผักหอมที่ยังเหลือนี่ใส่น้องเพิ่นมาหวาน พอได้ใส่แจ่วนี่ อืมถั่วกำลังงามได้นี่ นี่ อ่ะถั่วกำลังงาม อ่ะจะได้กลับบ้านก็ได้พี่น้องเด้อเนาะพ้อกันในมื้อหน้า มื้อนี้ไปแล้ว จังใดก็อย่าลืมพ่อแม่พี่น้องช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทางสบุญแม่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำบายดี